Writing เนี่ยเป็น part ที่เราจะมีโอกาสทำคะแนนได้สูงมากที่สุด ซึ่งในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาการทำ part Writing เต็มเนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆ เด็ก campus เด็ก TutorOnline ก็จะทำกันอยู่สบายๆอยู่ที่ประมาณ 40 ข้อ
TutorOnline Talk.
สำหรับภาษาอังกฤษนะครับ คะแนนเต็มก็คือ 800 แยกเป็น 2 part คือ reading 400 writing 400 นะครับ writing เนี่ยเป็น part ที่เราจะมีโอกาสทำคะแนนได้สูงมากที่สุด เพราะอะไรครับ เพราะว่า part writing เนี่ยจะมีตัวช่วยก็คือมี grammar นะครับ grammar ซึ่งเป็น verb เป็น tense และเป็นตัว grammar ต่างๆเนี่ยมีอยู่ 17 เรื่อง ถ้าเราเข้าใจ grammar 17 เรื่องนี้หมด เราจะทำข้อสอบได้ไม่น้อยกว่า 26 ข้อขึ้นไปใน 44 ข้อ นักเรียนที่มีปัญหา grammar 17 เรื่องก็ยังไม่เข้าใจหรือเข้าใจได้ไม่หมดเราจะมีชุดข้อสอบชุดแบบฝึกหัดที่จะให้ทุกคนทำ test แล้วก็จะออกมาเลยว่าเรื่องอะไรที่ไม่ได้ แล้วเราจะมีเป็นคลิปนะเป็นวิดีโอสอนเป็นเรื่องๆให้กับทุกคนทำจนเข้าใจจนสุดท้ายเนี่ยถ้าจำเป็นเราก็จะมีการจัดติว part grammar อย่างเดียว 17 เรื่องนี้ให้กับนักเรียน ใครที่ติดเรื่องไหนก็เข้าเรียนได้ ถ้าแก้ปัญหาตรงนี้ได้ part writing จะทำคะแนนขึ้นมาได้ทันที ซึ่งในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาการทำ part writing เต็มเนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆ เด็ก campus เด็ก TutorOnline ก็จะทำกันสบายๆอยู่ที่ประมาณ 40 ข้อ ซึ่งคะแนนก็อยู่ที่ 370 นะครับ เต็ม 400 อะไรราวๆนี้ นั่นก็คือผลงานของเรา